ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ แบ็กเติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับการแจกฟรีทุกคนหรือว่าข่าวอย่างเป็นทางการของวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คตำนานทุกคนรวมไปถึงการแจกฟรีต่างๆนะครับก็มาทำการรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยทุกคน เริ่มมาที่ในส่วนของแพ็คตำนานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ตรงตามที่คาดการไว้เป๊ะๆเลยนะครับสำหรับแพ็คของ FC Barcelona นะครับ นำทัพโดยโรนัลดินโญ่นะครับมาในส่วนของ Epic Big Time ทุกคนเลยก็2 Epic การ์ดเขียวนะครับเป็นในส่วนของอันเดสอินิสตาและก็เบเลตติอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 ตำนานของ FC Barcelona ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีในส่วนของ แพ็คม้าลายยูเวนตุสกับคนนี่เลยนะครับเป็น 3 ตำนาน 3 Epic ของม้าลายยูเวนตุสนะครับนำทัพโดยเดลเปียโลนะครับพาเวลเน็ตเวดกันทุกคนเลยก็เอ็ดการ์ดดาวิดนะครับเป็น 3 ตำนาน 3 Epic ของม้าลายยูเวนตุสที่ถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกันในวันนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 2 แพ็คตำนานที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็เพิ่มเติมว่าทุกคนนี่เลยนะครับก็ตรงตามที่ผมได้ทำการอัปเดตไปก่อนหน้านี้เลยนะครับสำหรับแคมเปญของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็มีการแจกนักเตะฟรีถึง 3 คนเลยด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็น login bonus 1ครั้งนะทุกคนหรือว่าแบ่งออกเป็น login bonus 1คนนะครับแล้วก็ Challenge Event อีก 2 คนเลยด้วยกันนะครับรวมทั้งสิ้นคือมีการแจกฟรีถึง 3 คนเลยด้วยกันนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าในคลิปก่อนหน้านี้นะครับใครที่คอมเมนต์ว่าผมให้ข่าวมั่วทุกคนก็รอดูได้เลยนะครับเพราะว่ามันตรงตามที่ผมได้ทำการคาดการณ์และก็ได้ทำการอัปเดตไปก่อนหน้านี้แบบเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับการแจกฟรีในส่วนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อันนี้ก็คือภาพตัวอย่างทุกคนย้ำนะครับว่านี่คือภาพตัวอย่างนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนยังไม่แน่ใจนะครับว่า5นักเตะที่ตัวเกมมาแจกฟรีนะครับมีใครกันบ้างก็เดี๋ยวต้องรอดูเมื่อเกมเปิดเลยกันนะครับย้ำว่านี่คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับ และในส่วนของ Player of the Week นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูเมื่อเกมเปิดเลยกันนะครับว่า 3 เงานี้นะครับมีใครกันบ้างและก็ 11 คนที่เหลือหรือว่า 11 คนนักเตะทั้งหมดที่ ในส่วนของแพ็ค Player of the Week ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้มีใครกันบ้างก็ต้องรอดูเมื่อเกมเปิดเลยกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนมาทำการอัปเดตให้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกนะครับและก็การยืนยันแพ็คของตำนานนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.